สยามเพียเลสทำอะไร สยามเพียเลสเป็นผู้ผลิตตะแกรงเหล็กฉีก
Now I gotta say goodbye. So now I gotta say goodbye.
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับสถาปนิกเพิร์ทที่บริษัทสยามเพียเลสนะครับ สยามเพียเลสทำอะไร สยามเพียเลสเป็นผู้ผลิตตะแกรงเหล็กฉีก แผ่นเหล็กเจาะรู แล้วก็แผ่นลายกันลื่น นอกจากนี้เรายังมีบริการเสริมอื่นๆ อย่างเช่น ตัด พับ ทำสี นอกจากนี้นะครับเรายังมีบริการเสริมอื่นๆ เช่น บริการออกแบบงานเหล็กให้กับลูกค้าด้วย ซึ่งขั้นตอนการออกแบบเนี่ยเราก็จะไปคุยกับลูกค้าก่อนเป็นอันดับแรก ต่อไปก็คือพอคุยกับลูกค้าเสร็จก็จะไปวัดหน้างานที่ลูกค้าอยากได้งาน ต่อไปก็คือจะทำการออกแบบ แล้วก็พอออกแบบเสร็จก็จะมาทำแบบ present แบบ present ก็คือแบบนำเสนอ จะทำได้หลายรูปแบบอย่างเช่นแบบสามมิติ หรือว่าแบบที่เป็น drawing หรือว่าเป็นแบบก่อสร้างนะครับ ต่อไปพอทำแบบเสร็จก็จะมาทำการนำเสนอลูกค้านะครับนำเสนอลูกค้าเสร็จปั๊บลูกค้าก็จะได้ทำการปรับเปลี่ยนแบบ ว่า ลูกค้าอยากได้ปรับตรงไหนไหม ถ้าไม่อยากได้ปรับก็คือจะเริ่มทำการก่อสร้างแบบนั้น แล้วก็ไปติดให้หน้างาน นอกจากนี้เราก็ยังมีบริการดูหน้างานเพื่อปรับให้แบบเนี่ยตรงกับแบบที่ลูกค้าต้องการมากที่สุดด้วยครับ ว่าหลายคนเนี่ยเวลาอยากที่จะทำการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมบ้านหรืออะไรประมาณนี้ค่ะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะชอบจ้างผู้รับเหมาโดยตรง โดยที่ไม่ผ่านสถาปนิกซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาตามมาอย่างเช่น งานรับเหมาเนี่ยไม่ตรงตามแบบที่ลูกค้าต้องการ แล้วก็เวลาก่อสร้างเนี่ยไม่มีแบบเพื่อที่จะเป็น guideline ในการก่อสร้าง และอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะโดนผู้รับเหมาโกงได้ทำไมถึงจะต้องเลือกสยามเพเลส ทำไมถึงจะต้องเลือกสยามเพเลสนั่นแหละครับ เพราะเรามีบริการครบวงจรเรื่องเหล็ก และราคาก็มีผลต่อการตัดสินใจ เรามั่นใจว่าเราเป็นทางเลือกที่ดีของคุณนะครับ สามารถติดต่อผ่านช่องทางไลน์ หรือ เบอร์โทรได้ตามข้างล่างนี้นะครับ
ยินดีให้คำปรึกษาฟรีที่สยามพิเลสแล้วก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ www สยาม